สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาเจอกันกับ Moneta นะคะ วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนด้วยค่ะ ชื่อว่า เดโมนะคะ เอาละค่ะ งั้นวันนี้ เรามาเล่นเกม เลยนะคะ เมื่อกี้เดโมเนี่ย ทำคะแนนได้เยอะกว่าเรา ชนะ ไม่เดโมเอาอันด้านล่างสุด ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนะ รอแป๊บ เชิญได้ยัง เชิญยังอ่ะ โอเค เอาละ ทุกคนมาเริ่มกันเลยเอาละค่ะวันนี้จะไม่ได้พูดคุยกันมากนะคะ วันนี้จะไม่ได้พูดคุยกันมากนะคะ แล้วเราจะเล่นเกมด้วย การเป็นพิกาจูนั่นเอง แต่ถ้ามันมีอะไรเทพๆมากกว่าพิกาจูเดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะคะ เอาละค่ะวันนี้จะเล่นกับเพื่อนแบบสบายๆชิวๆนะคะ จะขอ ไม่ได้ พูดคุยกันนะคะ จริงอะ เหรอ เอาล่ะวันนี้เราจะใช้พิกาจูกัน ฉันจะใช้พิกาจูเนี่ยแหละ ไหนไหนไหน มาสเคอร์เนียตัวเนี้ยนะ แล้วตัวนี้คือตัวอะไร ตัวอะไร ฉันก็มีนะตัวเนี้ย แล้วเราก็จะมาเล่นพิกาพิกากัน พิกาพิกาพิกา เออเนาะ มันน่าเกลียดอะ ฮะ อะไรนะ เออเนาะ เฮ้ยทำไมมีตัวอ้วนๆนี้สองตัวเลยอะ แต่มิวทูนหายากอยู่แล้วเปล่า เดโมจะไปด้านบนไหม ไปด้านบนด้วยกันหน่อยเดโม ไปด้านบนด้วยกันหน่อยเดโม ไม่เอาอ่ะ ก็ได้มาด้วย เดโมคือตัวไหนอ่ะ ตัวก้อนๆเหรอ หรอ รอแป๊บนะเดโมรอแป๊บเดโม ขอออกแป๊บนะเดโม เอาใส่ตัวนะ จะไป ปูจู ไอเด็กนี่ใส่ไม่ดีลุมนี่นะ นิสัยไม่ดีเด็กลุมอ่ะ วันดีเดโม อืม เล่นแบบชิวๆฮะทุกคนชิวๆชิวๆ ชิวมากๆเอาละจังหวะนี้อุ๊ย เฮ้ๆเราจะนี่คือ demo นะคะ demo เป็นตัวนี้ นิวเทลปะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด เอาละกระโดดจึ๊บ อืม โยข้ามไม่ได้มาโก นี่ มารวมกันอยู่ตรงนี้ คนมันก็ดีเสีย เวลาใช้ตัวนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด โย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาล่ะเรียบร้อยเราตามกันเป็นพวง ฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะแล้ว ไม่ค่อยได้ตายเลยนะช่วงนี้ หนูเดินไปไหน หนูตุยตุยหนู ทำไมเขายังวิ่งกันอยู่ตรงนี้ เอาละเอาละ เราจะต้องรีบไปหาน้อน นอนจ๋านอนจ๋านอนจ๋า นอนจ๋านอนจ๋า ตุยไปสิ เยโม บอสเกิดไม่ได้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  เนี่ย ชนะอยู่แล้ว อุ้ย เราชนะแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เอาล่ะ อุ้ย ยังไงเดโมก็ยังเป็นที่หนึ่ง ชิเชอะเชอะ แต่อย่างน้อยเราก็ สำเร็จ อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นรางวัล
หนึ่งตาก็
เอาละค่ะในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน บุยบุยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่แจ้งเตือนด้วย บ๊ายบุย